แนะนำตัวนิดนึงครับลูก
ครับผมซีครับรับบทเป็นเจโรมครับ
ผมคีนครับรับบทเป็นจินครับ
ผมเซิร์ฟครับรับบทเป็นฟาร์มครับ
ผมจาว่าครับรับบทเป็นแวดครับ
ใช่ครับ
เป็นไงคะวันนี้จะได้ดูพร้อมกับทุกคนแล้ว
อืม
ตื่นเต้นครับผมแบบว่า
<laughs> คือแบบว่าส่งซิกกันว่าใครจะตอบอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ครับกำลังแบบว่าดีใจที่ทุกคนมาใช่ครับ
อ่า
ใช่เพราะว่าเราก็รอตอนแรกมาค่อนข้างเนิ่นนานอยู่
ใช่
ใช่
ว่า
ครับ
ครับ
ใช่เราก็อยากดูนะ
เราจะได้ดูพร้อมทุกคนวันไหน
เอออยากดูอยากดู
ตอนไหนใช่แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้ว
อืม
ใช่ที่เราได้มาดูพร้อมหน้าพร้อมตากับทุกคน
พวกผมยังไม่รู้เลยว่าตอนแรกมีอะไรบ้างยังไม่ได้ดูเลยเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริง
ใช่
ใช
ครับจริงจริง่
ใช่จริงๆอืม
เหมือนวันนี้ก็มาแบบเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่งนะว่าแบบ
ใช่
ตอนแรกใครจะออกใครจะเป็นยังไงเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ แต่ว่าเอาจริงๆพวกเราอ่านมาแล้ว
ใช่
EP แรก
รอครับ
แต่ว่าพวกเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
พวกเราอ่านมาแล้วอ๋อโอเคพวกเราอ่านมาแล้วใช่
ฮะ
มาถึงอ่านบทไง
ครับ อ๋อใช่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 ตอนถ่ายอะมันต้องอ่านบทเนาะ
อุ้ยตกใจหมดเลยนะ
ใช่
เออใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้
เราถ่ายเรื่องนี้กันปะเอาจริง
อืม
ฉันเริ่มสับสนแล้วว่าเธอถ่ายเรื่องนี้กันปะ
ได้ได้
ถ่ายถ่ายถ่าย
อ่า
ได้
พูดจะว่าพูดทีตกใจ
อ่าอ่า
ไม่เวลาถ่ายมันไม่ได้เรียงเป็น
หมดเลย
EP
อ๋อใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่มันมีแบบ
ใช่ใช่
EP 1 EP 2 EP 3อะไรสลับกัน
ใช่ครับ
ใช่ใช่
อะไรเงี้ย
อิงตาม
ใช่
ต่อ
location อิงตาม location
ต่อหนึ่ง day ใช่ครับ
จิ้มเลยเหรอจิ้มเลยเหรอ
อ่า
อ่ะ ซีกับคีนเคยผ่าน final เอ้ย first EP มาแล้ววะ
ยังครับเคย Final EP
อ๋อ
เคยแต่ final
อ๋อ final EP ที่มาดูกับแฟนๆ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ใช่
เอออารมณ์มันจะต่างกันไหม
ผมรู้สึกว่า
ตอน final คือมันวันสุดท้ายไงอันนี้คือมันแบบวันแรกอะเนาะ
ครับ
อันนี้มันแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบ
ตื่น
ทุกอย่างกำลังเริ่มต้นอะไรเงี้ย
ทุก เอ้
เอ้ย
เออ
ยใช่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 
ทุกอย่างกำลังเริ่มต้น
อะไรอะอะไรทุกอย่างอะ
อ่า
ซีรีส์เรื่องไหนใครว่าพวกมันไม่
อะไรเริ่มต้นอะ
อะไรเริ่มต้น
ถูกกัน Head to Head ครับใช่
ซีรีส์เริ่มต้นครับซีรีส์เริ่มต้น
เออ ทำไมเราต้องคิดนานเนี่ยเราคิดอะไรไปเนี่ย
แบบไม่ได้คิด
อ่าแล้วคีนล่ะครับลูก
ครับผมทำไมนะครับ
อารมณ์อารมณ์เออเออ
อารมณ์ใช่ไหม อ๋อก็
จากตอนแรกคือเคยดูใน part ที่เป็น final เออ
ใช่ครับผม ก็
พอเป็น part first EP เป็นยังไงครับ
ตื่นเต้นครับรู้สึกว่าวันนี้ก็เหมือนว่าอย่างที่ซีบอกครับคือเริ่มทุกอย่างแล้วก็มันได้ลุ้นไปพร้อมกันว่าเนื้อเรื่องเปิดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างที่ผม
อืม
อืม
บอกพวกผมสี่คนก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆว่าไม่รู้ว่าใครจะเป็นยังไงจะเปิดด้วยฉากอะไรอะไรขนาดนั้นใช่ครับผม
อืม
เจอครั้งแรกป่ะคะครั้ง
ครั้งแรกครับที่เป็น First EP
ที่มาดู อ่ะ
อะไรนะครับ
เคยมี final EP มาแล้วเหมือนกัน
ไม่เคยไม่เคยครับไม่เคยใช่อันนี้คือครั้งแรกกับทุกอย่างเลย
ครั้งแรกครั้งแรกทั้ง ครั้ง
ใช
ครับผมครั้งแรก่กับโชว์ครั้งแรกกับงาน
แรก
First EP แล้วก็ครั้งแรกกับแบบเปิดตัวซีรีส์อะไรเงี้ยครับใช่
อืมแล้วซึ่งครั้งแรกก็คือต้องมาดูกับแฟนๆเลย
ใช่ครับรู้สึกว่าก็ดีใจครับที่ได้ดูกับแฟนๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูคนเดียวเหงาๆที่บ้านอะไรเงี้ยก็มีคนคอยแบบ support คอยดูพวกเราอยู่ตรงนี้ก็
อ่ะสมมุติถ้า
อืม
ดีใจ
วันนี้เราไม่ได้มาดูกับแฟนๆเราจะชวนใครไปดูด้วยอ่ะ
อ่ะชวนพ่อใช่ไหมพ่อใช่ไหม
อันนี้นะครับ ชวนคุณน่ะชวน
อ๋อ
สุดพอ
คุณน่ะ
โอเคโอเค
อ๋อ
อืม
เราให้เขาเชื่อใครนะ
พ่อครับ
ค่ะแต่ว่าล่ะคะ
ครับ
ครั้งแรกปะ
ถ้า first EP ครั้งแรกครับเคยไป
อืม
final EP มาแล้ว
อืม
อืม
อารมณ์เหมือนกันไหมคะ
เออไม่เหมือนครับ
อืม
แบบตอนนั้นผมตื่นเต้นอะตอนนี้ผมไม่ตื่นเต้นหรอก
นี
เฮ้
่
ย
นี่
ไม่หมายถึงแบบไม่ตื่นเต้นแบบไ
เฮ้ยเราวางเวรนี้เหรอ
ทุกคนครับ
ม่ตื่นคนไม่ตื่นเวทีเออ
รอดูจาว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่เราตื่นเต้นที่เราจะได้ดูเรื่องนี้ไง
ใช่
ใช่แต่ว่าหมายถึงแบบเราไม่ตื่นคนเราไม่เก่งแล้ว
อ่าไหนไม่ตื่นคนทำไง
ใช่แล้ว ไม่ตื่นคนทำไง
ก็คือนอน
นอน
อันนี้น่าจะหลับเลยนะ
ก็ไม่ตื่น
อ๋อไม่ตื่น
อ่ะเรา
เออ
ลองบอกคนข้างๆข้างๆเราที่เขาไม่เคยผ่านสิมันต้องทำตัวยังไง
จากผู้มีประสบการณ์สอนหน่อย
นั่งบนเวที
อืม
เออ
หลังตรง
อืม
พอยขา
อืม
อืม
แล้วก็หลับ
เฮ้ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ดูด้วยกันก่อนดูด้วยกันก่อน
มองแบบเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
interact กับทุกคนให้ทั่วถึง
อ่า
ใช่
ถ้าเก่งนะ
นั่นแหละครับ
เดี๋ยววันนี้จะดูอาจารย์จาว่า ว่าทำยังไง
ใช่ครับ
ให้ไม่ตื่นคน
ใช่ครับ
อืม
อ่ะ เล่าเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
ครับผม
ว่าเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรคนดูจะแบบได้เห็นอะไรบ้าง
ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแก๊งเพื่อน5คนนะครับก็คือมีพวกผม4คนแล้วพี่เจคนหนึ่ง อ่ะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนแล้วก็มีเจโรมกับจินนะครับเป็นเด็ก2คนที่อยู่บ้านตรงข้ามกันแต่ว่าไม่ชอบหน้ากันสักเท่าไหร่ก็เลยแบบทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆมาเจอกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีแต่ว่าอยู่กลุ่มเดียวกันแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ทะเลาะกันไปจนเกิดการท้าแข่งรถขึ้นมาแล้วแข่งไปแข่งมาเนี่ยเจโรมอยู่ดีก็เห็นภาพนิมิตแล้วก็ทำให้รถชนประสบอุบัติเหตุทำให้มาอยู่ด้วยกันประมาณนี้ครับใช่
อืม
อืม
แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างนี้ใช่
อืมคือในเรื่องต้องไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกันครับ
แล้วนอกเรื่องอะคะ
ก็ไม่ถูกกันนะครับ
ละ
หมายถึงใคร
หมายถึงใครกับใคร
หมายถึงคีนนั่นแหละครับ
กับใคร
คิดว่ากับใครกัน
เธอดูหน้าซีเขาก่อน
ทำไม
ให้ซีตอบให้ซีตอบให้ซี
ก่อนที่เธอจะพูดประโยคอะไรเธอดูหน้าก่อน
ซีเราไม่ถูกกันเหรอ
ให้ซีตอบให้ซีตอบ
ซีไม่ถูกกันเหรอ
ไม่
ไม่ถูกกันเหรอ
ไม่ โอ้ไอคนพูดเมื่อกี้อาจจะไม่ถูกหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ไหมเออ
อ่า
ใช่จริง
แล้วสรุปใครไม่ถูกกับใครเนี่ย
ครับผมรักทุกคนครับแต่มีแต่แบบมีแต่อาจจะเป็นเด็กมาแกล้งบ้างผมก็ต้องสั่งสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอ้
ใช่
ผมก็รักทุกคน
ยเด็กเลยเหรอ
อืม
ครับแต่บางทีผมอาจจะเป็นคนชอบแกล้งเด็กเฉยๆครับ
เกิดเดือนอะไรนะกันยากับสิงหา
อืม
อืมใครเป็นพี่นะ สิงหาเนาะ
อ่ะเป็นพี่พี่นับปะล่ะ
เออ
เป็นพี่พี่นับปะล่ะ
สงสารเธอละ อ่ะ
ครับผม
พอในเรื่องมันต้องไม่ถูกกันแต่ในเรื่องเราสนิทกันมากมันมีไหมแบบบางฉากที่แบบโอ้โห
ครับผม โอ้มีครับมีเป็นแนวแบบสมมติมันจะเป็นหน้าใกล้กันตึ๊ดๆอย่างเงี้ย
อืม
เรามันกันขำหน้ากันเองอย่างเงี้ย
แบบตลกกันเองอะไรเงี้ย
ตลกกันเองอะแบบว่ามันเป็นฉากที่แบบว่าอืมอะไรเงี้ยมันก็แบบ
แบบต้องใกล้ๆเชื่อแต่
กันใกล้
ไม่มันตลกกันสองคนไงเขาสนิทกันแล้วเขาต้องแบบใกล้ๆกัน
ใช่ ไม่ตลกแล้วอะไรล่ะครับ
ไม่รู้แล้วอะไรอ่ะซีถ้าซีเปิดมาซีต้องเป็นคนจบนะ
อ๋อ
ไม่ตลกแล้วอะไรอ่ะ
ข้ามดีกว่าข้ามไปดีกว่าข้าม
พอนะ
ข้าวเลยข้าวเลย
ไปดีกว่าข้ามไปดีกว่า
พอหน้าใกล้เราเราไม่ถ้าเราไม่ตลกแล้วเรายังไงอ่ะ หูแดงมาก
ฮอปไหม
เออประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
ทำไมหูแดงอะวะ
อ่า
อ๋อช่วงนี้ร้อนไหมครับน้อง
ใช่ร้อนร้อนครับร้อนนิดนึง
หูเขา
อ๋ออาจจะ
พี่นิด
หูเขาเกี่ยวอะไรด้วย
ครับผมโอ้
อ่ะแต่ว่าเป็นการเป็นทำงานด้วยกันมาเป็นเรื่องที่สามแล้วใช่ไหมคะสำหรับซี
ใช่ครับ
เรื่องนี้มัน พิเศษกว่าสองเรื่องที่ผ่านมายังไง
โหโห
รู้ใจกันมากขึ้นหรือ
ใช่ครับก็เรื่องนี้ค่อนข้างจะรู้มุมกล้องด้วยแล้วก็รู้ใจหรือว่าแล้วก็
อืม
improvise กันเขาเรียกว่าอะไรนะ flow ขึ้น ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าผ่านมาสามเรื่องแล้วมันก็ มันเหมือนกับว่าเรารู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันแล้ว
เรารู้ประสบการณ์กันโอเค
เออเรามีประสบการณ์อ่ะเออ
โอ
ประสบการณ์ซึ่งกัน
ก็เลยแบบว่า
เคโอเค
และกัน
รู้มุมรู้อะไรรู้ว่า
อืม
ต้องยังไงยังไงหมดแล้วใช่
ใช่ครับรู้ไหมใช่เราสามารถแบบว่าอย่างเช่น แบบว่าเออบทผิดเนี้ยเราสามารถเนียนต่อไปได้
มั้ง
นั่นเราเหรอ นั่นเราหรือเขา
อ่า
อ่ะ เออเซิร์ฟกันแต่ว่าครับเพราะว่าจริงๆคือเรื่องนี้เหมือนเป็นเรื่องแรกแต่ว่าเราเคยถ่าย
ก็
แต่ยังไม่ได้
แบบ
on air
มูเตเลิฟมาครับ
ใช่มูเตเลิฟตอน9วัดปะล่ะ
อืม
อืม
แต่ถ่ายไปแล้วแต่ยังไม่ได้ on air ครับเรื่องนี้ on ก่อน ซึ่งก็รู้สึกว่าก็เคมีก็คือเข้ากันมากขึ้นกับเรื่องแรกมากๆเพราะว่าเรื่องแรกก็แบบใหม่กันทั้งคู่
ใช่ ใช่
ก็ยังไม่ได้สนิทกันอะไรเงี้ยแล้วพอผ่านวันเวลามาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นแบบมากๆแล้วตอนนี้
อืม อ่าใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ตามนั้นเลยครับ
อืม
เออไม่เสริมเลยไม่เสริมเลย
คำถามคืออะไรนะ
เขาบอกว่าไม่เสิร์ฟหน่อย
ไม่ใช่
เสริ
เสริ
ม
ม
อ๋อ
ไม่เสิร์ฟ
โทษครับโทษครับ
คือเพราะว่าจริงๆคือเป็นเรื่องแรกที่แฟนๆจะได้เห็นว่าเราคู่กัน
ไม่ค่อยได้ยิน
ครับ
ว่าเราแบบเล่นด้วยกันแต่ว่าจริงๆแล้วคือเราเคยถ่ายมาแล้ว
เราเคยถ่ายมาแล้วเรื่องนึงแต่มันยังไม่ได้ on
ใช่
เออ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับ
เออ
ทั้งสองเรื่องเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างพอได้มาเล่นกับเขา
happy ครับรู้สึกว่าแบบโอ้ยเข้ากันดีมากไม่เคยรู้สึกเข้าขนาดนี้
อืม
ครับ
แบบเออ happy happy ที่สุดละ
อืม
เออ
ใช่
อืม
ไม่เคยรู้สึกว่าจะเป็นแบบนี้มาก่อน
ใจมันเต้นรุนแรงไม่
ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างนี้
หยุดใช่ไหม
อาจจะเรียกว่าไง อาจจะไม่เคยร่วมงานกับคนที่สนิทขนาดนี้
โอ
มันก็รู้สึกว่า happy อะ
้
มากองไม่เหมือนมาทำงานมา
อืม
ใช่รู้สึกว่ามากองก็สบายใจแล้วก็อยากมากองเพราะว่าอยากมาเล่นกับมันอยากมานั่งคุยกับมันอะไรเงี้ย
กองเหมือนมาหาเพื่อน ใช่
ครับ
เออ
ใช่
เอาจริงผมฟินนะตอนเนี้ย ผมฟินมากเลยอะ
ก็รู้สึกว่าก็สบายใจจริงๆอะถ้าแบบว่าเออสนิทกันทั้งนอกจอแล้วก็ในจอด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เข้า
happy
อืม
ดีครับดี
ฮอปอยู่คนเดียวงงมากอ่ะ พูดถึง character เราก่อน character ของซีเป็นแบบไหน
อ๋อ character เจโรมนะครับก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบแกล้งเพื่อนนะฮะ
อืม
ชอบแกล้งไอ้จิน
ครับ
แล้วก็ เป็นคนขี้แกล้งแต่ว่าจะมีเหมือนพลังนิดนึงก็คือแบบว่าไม่เชิงเป็นพลังดีกว่าแต่เหมือนเป็นภาพ
นิมิต
สามารถเห็นนิมิตได้
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
ใช่ครับใช่
ใช่
อ่ะแล้วตัวคีนนะครับ
ตัวคีนนะครับตัวจีนก็เป็นตัวที่เป็นตัวละครที่ energy เยอะมากครับแล้วก็ค่อนข้างจะขี้วายๆกระโชกโฮกฮากแล้วก็แบบเสียงดังแล้วก็ทะเลาะกับเจโรมตลอดเวลาครับแต่กับคนอื่นก็ค่อนข้างจะเป็นคน ปกติเลยครับค่อนข้างจะอยู่กับเพื่อนได้อย่างน่ารักรักเพื่อนนะครับ
ขี้โวยวาย
ครับผม
<laughs> ครับ
ตัว character ของเจโรมันเหมือนซีไหมอะ
เหมือนซีตอนอยู่กับเพื่อนครับอยู่กับเพื่อน
ตรงไหน
ๆพี่อาจจะยังไม่เห็นไง
อืม
เพราะผมอะสนิทกันมาก
ความแบบ
ใช่
บ้องบ้องไหมของมัน
บง
ถามว่าตรงไหนที่เหมือน
ถูกต้องครับพี่ถูกต้องถูกต้องเลยก็จะเป็นแบบว่า
เธอไม่ต้องมาขิงฉัน
อ้าว
ชอบติดกวนๆนิดนึง
อ่าติดกวน
อืมอืมอืม
ใช่ติดกวนขี้เล่นนิดนึงทะเลน
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
ทะเลนถ้าสมมติว่าอยู่กับคนที่น้องสบายใจอะไรเงี้ย
มีความแบบ
ใช่ครับ
มีความแบบตลกเสียงต่ำ
อืม
ดูตลกเสียงต่ำเป็นไง
ซึ่งผมว่า
ก็เสียงทุ้มๆไง
อะไรเราทำสิ
เออเราลองทำดิลองทำดิ
เออไอ้จอว่า เสียงไม่เป็นอย่างนี้นี่เสียงไม่เป็นประมาณนี้
ไหนเดี๋ยวทำนี้
แบบเอออย่างเงี้ยเหรอ
double bass double bass
คำเสียงต่ำหรือว่าอะไร
ไม่เขาซีซีชอบเล่นปล่อยมุกมาแบบ situation ที่งงๆ
อ่าใช่ใช่มันจะชอบปล่อยมุกตอนแบบแล้วมันปล่อยด้วยเสียงต่ำๆอ่ะแล้วบางทีเราไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือมุกใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่แบบ อันคือมุกใช่ใช่
เราต้องแบบวิเคราะห์นิดนึงแล้วถึงจะรู้อ๋อโอเค
ใช่
คือกลับบ้านเรากลับบ้านไปแล้วขำไหมมุกเขาเนี่ย
ขำ
กลับบ้านไปแล้วเพิ่ง get
คือขำที่ว่าแบบ อะไรวะ
อ๋อ
อ่า
อ่ะแล้วตัว character ของคีนเหมือนในเรื่องไหมซี
เหมือนไหมครับ
เพราะเมื่อกี้จาว่าเขาบอกว่าโวยวาย
มีแอบเหมือนแอบเหมือนบ้างมีแอบเหมือน
ขี้โวยวาย
แต่รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนเป็นเหมือนจินอยู่เพราะว่าเข้า character มากเกินไป
ใช่ใช่เหมือนตอนเหมือนคีนใช่ไหมเหมือนเราอยู่กับเรื่องนี้มาประมาณ3-4
ใช่ไหม ประมาณ
เดือน
3-4 เดือน
ตั้งแต่เวิร์กช็อปอะไรเงี้ยแล้วเหมือนคีนก็ซึมซับไอ้ character จีนเข้าไปด้วย
จิน
อืม
มันก็เลยอาจจะทำให้ คีนอาจจะเหมือนจีนบ้าง
ผมว่าเป็นคีนเหมือนจินมากกว่าจินเหมือนคีนใช่ใช่
เออบางช่วงบางช่วง
อ่า
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยจะใช้ energy เยอะมากเหมือนแบบว่า
หมายถึงว่าสำหรับซีอ่ะดีไหมที่เขาเป็น
บางทีมัน อ๋อขอโทษครับพี่ขอโทษนะครับผมขอโทษครับผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
มันก็คนละแบบอะทุกปีคีนจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้พูดจริง
ใช่ใช่ใช่
อะ ก็แปลกๆดีพี่
เอ้า
<laughs> เราเล่นเราเล่น
มีปัญหากับไมค์จริง
อันนี้น่าจะแบบคีนผสมจิน
เออ
ใช่
อันนี้มาปัจจุบันนี้เหรอ
ใช่นะปัจจุบันนี้
อ๋อปัจจุบัน
เราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ปัจจุบันปัจจุบัน ก็ชอบหมดก็ชอบหมด
อะไร
ใช่
อ่ะข้ามดีกว่า <laughs> มาที่เซิร์ฟเวอร์ค่ะ
ครับก็ในเรื่องนักเลือกในเรื่องรับบทเป็นฟาร์มครับฟาร์มก็จะเป็นแบบว่าคนในแก๊งที่ซีเรียสซีเรียสนิดนึงไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่นมุกไม่ค่อยตลกไม่ค่อยกวนตีนใครอะไรเงี้ยครับ
ตัว character
จะเป็นแบบเขาเรียกว่า
หน้าครบสุด
อะไรนะ
อืม
หน้าครบสุดในแก๊ง
อาจจะใช่ก็ได้
เออ
ก็เป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบคอยให้คำปรึกษาให้เพื่อนๆอะไรเงี้ยเวลาเพื่อนมีเรื่องหรือว่าไม่ก็เจจะมีเรื่องแบบเรื่องฝันอะไรเงี้ยก็มาปรึกษาฟาร์ม
อืม
หรือว่าแบบเป็นคนที่คอยเตือนแวนเวลาแบบแวนมันดื้อหรือว่าแวนมันทำตัวไม่ด
อื
ี
ม
ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยเราแต่แวนไม่ค่อยชอบฟังหรอกครับแต่ว่าก็ต้องเตือนไปตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าในเรื่องเราชอบเขา
เออเราบอกเลยเริ่มต้นคือ
เคยบอกไปแล้วเคยบอกไปแล้วนี่
EP แรกคือรู้เลยว่าเราชอบเขา
ใช่ไหม อาจจะไม่รู้หรือเปล่าก็ต้องรอดูที่
อาจจะไม่รู้
EP 1 นะครับ
ตอนนี้รู้แล้ว ตอนนี้รู้แล้วอ่ะ
อ่า
แต่ว่าล่ะครับ
อ่ะ
character เราในเรื่อง
โอเค จำคำถามได้ครับผมจำแล้วคำถาม ขอโทษขอโทษ
เขายังไม่ได้ถามเลย
โอเค character ในเรื่องใช่ไหม ก็ เหมือนไหมใช่ไหมครับก็
ไม่เอา character ในเรื่องอะเป็นยังไงก่อน
ไม่ เป็นคนเจ้าชู้ครับมากมากเจ้าชู้มากๆ เป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรแบบชิลๆแล้วก็ เรียกว่าไงอ่ะจะชอบต่อคนแล้วก็ชอบโดยเฉพาะต่อคนนี้อะไรอย่างงี้
อืม อืม
ครับ
อืม
อืมแล้วเหมือนไหม
ไม่เหมือนครับ
ไม่เอาดีกว่าเซิร์ฟเขาเหมือนไหม
โอ้ตายละ
ก็มีบาง part ที่เหมือนครับแต่ว่าผมว่าน้องอะไม่เจ้าชู้หรอกอะไรเงี้ย
เอ้ย
ใช่แล้วก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยว <laughs> ขอคิดก่อนขอคิดก่อน คือ
มีคนแพ้เสียงในหัว
อาจจะเหมือนอาจจะเหมือนตรงที่แบบแพรวพราวชอบกวนตีนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แค่
แล้วก็แบบ
กวนพอ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เออกวน
ก็แบบ แพรวพราวชอบกวนคนอื่นแล้วก็ชอบทำให้คนอื่นหงุดหงิด
อืม
อืม
แต่ว่าได้หงุดหงิดใน way ที่ positive นะครับหงุดหงิดแบบเฮ้ย หมั่นเคี้ยวอะไรเงี้ย
รอพี่
อะไรนะ
รอ
พี่อาจจะ positive แต่ว่าอันนี้
อ๋อใช่อาจจะคิดอาจจะ
อาจจะยัง
negative
อาจจะ negative นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ประมาณนั้น
แต่ว่าคือเราสี่คนสนิทกันอยู่แล้วป่ะถึงเราสนิทกันเรื่องนี้
อืม
มาสนิทกันเรื่องนี้ครับ
ใช่ใช่เรื่องนี้นะครับ
อืม
อืมใช่
ใช่ใช่ไหม
ก็เรื่องนี้ก็เรื่อง
ใช่ใช่ใช่
ใช่โอเคโอเค
นี้ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับใช่ใช่
พอทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
สนุกครับเอาจริงๆรู้สึกเข้าขากันดีมาก
โดยเฉพาะใคร
โดยเฉพาะคีน
อ่ะคีนเข้าขากับใครสุด
ไอ้คีนตอบช่วยตอบหน่อยลูกให้เกียรติพี่หน่อย
คีนคีน คีน
<laughs> ให้เก็บพี่หน่อยได้ปะ
ให้เกียรติพี่นิดนึง
ครับพี่ครับพี่พี่เซิร์ฟครับ
ครับผมใช่ครับ
คือมันจะมีซีเนี่ยสนิทอยู่แล้วแล้วมีคีนแล้วพี่เซิร์ฟแล้วพี่เจเจครบแล้วครับพอดีแก๊งเราสี่คน
เอาครบแล้ว
ครบแล้วแก๊งเราสี่คน จริง
ไม่เป็นไรเขาไม่
อ๋อต้องมีอ๋อมีคนหนึ่งน้องจาว่าครับ น้องจาว่าค่อนข้างจะดื้อนิดหน่อยแต่ว่าเป็นเด็กน่ารักอยู่ครับตั้งใจทำงานใช่
แล้วสนิทไหมครับของน้องจาว่าเนี่ย
อืม
น้องค่อนข้างจะเป็นแบบว่า
ความสนิทของคีนกับจาว่านี่คือมันเป็นยังไงครับ
เป็นเหมือนเป็นพี่น้องครับน้องใช่แบบว่ามาตอแยพี่คินครับพี่คินครับอะไร
อ๋อ อ๋ออ๋อคนนี้เป็นยังเป็นน้องคุณใช่ไหมครับ
เป็นน้อง
ไม่แล้วน้อง
อยู่ใช่ครับ
อ๋อ
คีนเขาก็จะมีความขี้บ่นของเขาแบบวันนี้ผมเป็นพี่ผมก็ต้องค่อยๆตบๆให้เข้าร่องเข้ารอยหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อครับผม
คือในเรื่องเดี๋ยวนะชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
ไหนคีนกับจาว่าไม่ถูกกันอะไร
ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน
ตอนนี้เราจะเป็นฮีแล้ว
คือเราฟันธงไปเลย
ฟันธงไปเลยครับพี่
เออไม่คือไม่ใช่ซีกับคีละ
ไม่ใช่สี่คิดรักกันมากตอนนี้
อืม
เออ
กลัวเนาะ
เรื่องจริงใช่ไหมล่ะ
เอาดิเอาดิ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เรื่องจริง
ใช่เรื่องจริงใช่เรื่องจริง ครับพี่ถามต่อเลยครับถามต่อเลย
พี่เซิร์ฟล่ะคะ
ครับ
อะไรนะครับ
สนิทกับใครมากที่สุด
เฮ้ยตอบดีๆหน่อย
ก็
พี่ถ้าเกิดพี่เล่นฉีกมันจะดีนะพี่
เฮ้ย ก็สนิทกับจาว่าแหละครับสนิทกัน
เอ้ย
อืม
มากๆ
อืม
เออ
สนิทกับพี่หรือเปล่า
ฮะ
สนิทกับพี่หรือเปล่า
เอ้ยสนิทดิ
อืม
อาจจะมากกว่าสนิทหรือเปล่า
เฮ้ย
เอ้ยไม่สนิทกับพี่สนิทกับใคร
เออ
อ่ะแล้วเราก็การทำงานกับพี่นิวล่ะคะเป็นไงบ้าง
สนุกมากครับ
อืม
อ่ะพี่นิวเนี่ยพี่นิวศิวัฒน์เนี่ยเป็นอาจารย์ที่เก่งมากนี่เขาเนี่ยคือแบบว่า <laughs> เขาเนี่ยคือแบบเวลาแบบว่าสมมติว่ามีใครมี problem หน้างานเนี่ยเขาจะมา consult ละ
Problem
เขาจะมาดูแล้วแบบว่าเอ้ย
problem
อันเนี้ยมันเราจะมี solution ยังไงในทางแก้1 2 3 4อย่างเช่น4แบบบิวอารมณ์ตอนที่มันฝันไม่ได้เนี่ยพี่นิวทำไง
พี่หนูก็ให้ไปนอนแล้วก็ให้ไปฝันจริง
ไม่เขาก็ให้เรานึกภาพไง
อ่า
เออว่าแบบเออมันประมาณไหนเออมันต้องนึกจากอะไร
อืม อืม
เออประมาณนั้น
ดีเห็นไหมครับดีมากอ่ะพี่เซิร์ฟตอนพี่เซิร์ฟนึกไม่ออกพี่นิวทำไงพี่
อ๋อก็เดินมาบอกครับว่าต้องมีภาพอะไรในหัว
ใช่ไหม
ให้รู้สึกยังไงอะไรเงี้ยคิดอย่างนี้จะรู้สึกแบบนี้คิดอย่างนั้นจะรู้สึกแบบนั้น
เออ
เก่งไหมพี่
อะไรเงี้ย เก่งครับเก่งที่สุดเก่ง
ใช่ไหมเก่งไหม
เออสุดยอด
อาจาว่าเป็นไงบ้างต่อ
ๆเออน่าดีเป็นไงวะ
เนอะ
ใครดื้อสุดของพี่นิว เอ้ยอย่าชี้ดิอย่าชี้ดิ
ไอ้ เดี๋ยว
ไอ้สองคนไม่ถูกกันแต่ดื้อสุดแล้วเหรอ
ซีอย่าคีนเหรอ
ไม่แล้วเวลาที่แบบอยู่ในฉาก เป็นยังไง สี่คนสี่คน
ใช่แต่ว่าจำคอนไม่ได้ครับผมไม่ได้พูดนะพี่นิวพูด
พอจำ continue ไม่มีผิดพลาดเรื่อง continue นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
สมมติเขาบอกว่าจาว่าครับกอดอก ครับพี่ action เออ ไอ้ไม้ <laughs> จะแบบว่า
ไม่เอาจริงๆ
อ่ะพี่ให้โอกาสแก้ตัว
คือผมอะแค่ จำได้ก็จำได้บ้างในบางครั้งอาจจะมีพลาดบ้างนิดหน่อยแต่มันก็เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไร เครื่องทางกองก็จะมี ทางแบบคนที่แบบ
เราหันไปมองหน่อย
continue อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พี่ continue
แล้วผมเห็นเขามาตั้งแต่เช้า
ครับ
แล้วแบบเออเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอวะ
โอ้โห
ไม่ค่อยได้ทำอะไร
ผมก็แค่อยากให้
พูดอย่างนี้กระทบหลายฝ่ายครับเนี่ย
เอออยากให้เขาแบบเขาว่า
อ๋อมีงานทำอ๋อ
เออมีงานทำหน่อย ได้แบบวิ่งไปวิ่งมาแบบ active อะไรอย่างงี้เฉย
อ๋อ อันนี้คือชี้แจงให้พี่นิวเข้าใจ
ใช่
เออ
แกเรียกว่าแก้ตัวเนี่ยอย่าเรียกชี้แจงเรียกว่าแก้ตัวหาข้ออ้างเรื่อย
พี่นิวน้ำตาไหลเลยตอนนี้
อ่าความดื้อยังไงคะพี่นิวดื้อแบบไหนแต่ละคนพี่ซีดื้อแบบไหนคะ
ครับผม ซีไม่ดื้อซีไม่ดื้อ
เออผมไม่ดื้อผมไม่ดื้อผมเรียบร้อยที่สุดแล้วครับ
อู้ทำไมยิ่งพูดยิ่งพิรุธมากเลยโดยที่สุดเหรอครับไป เขาไม่ดื้อครับเป็นเด็กดีใช่
เออ อ่ะแล้วพี่เฟิร์นล่ะคะ เออเออ
อื ม
ไม่มันต้องไล่แบบนี้แหละเพราะว่าเขา
อ่ะ
แล้วของคีนดื้อยังไงอะแบบ ไม่ยอมใส่แจ็คเก็ต ไม่ยอมใส่เสื้อ
พี่ดูคือผมเป็นคนขี้ร้อนมากและซีเป็นคนขี้หนาวมากผมพูดตรงนี้เลยนะฮะ
เอาหนูลูก
ซีเนี่ย1ชั้น2ชั้นผมนับนี้เป็นชั้นนะอันนี้3ชั้น
อืม
1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้นในเรื่องผมเป็นอย่างนี้พี่
เดี๋ยวนะนับที่อะไรนะ
อันนี้นับเป็นชั้นหนึ่งเพราะว่ามัน
นับมึงนับเน็กไทอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนับเน็ก
นึก
พี่แล้วคือ
ไทอ่ะ
ในเรื่องอย่างเงี้ยผมแบบพี่ครับผมขี้ร้อนมากครับพี่นิวผมขออนุญาตแบบว่าเออซัวตัวนั้นออกได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วซีคนขี้หนาวมากพี่คิดสภาพนะอยู่ในห้องแอร์ผมใส่3ชั้นผมออกถอดออกเหลือ1ชั้น แต่ซีใส่2ชั้นเดินไปข้างนอกอ่ะเพราะซีขี้หนาวอ่ะมันสลับกันเลย
ไม่ก็หนูลูกมันการแสดงมัน character ลูกหนู character เขาใส่หนูก็ต้องใส่ค่ะหนูว่าสวมบทเนาะใช่ไหม เห็นไหม ทีของกูแล้วเว้ย
อ่ะแล้วจะว่า
แป๊บนึงยังไม่จบผมขอต่อกัน แล้วจาว่านะพี่
เขาถามผู้กำกับ
ถึงแม้ costume พี่ผมอยากได้เสื้อสีม่วงอ่ะพี่มันไม่เห็นเสื้อสีม่วงของผมเหรอ
เขาหยิบสีดำมาให้ฉันก็ใส่
อือ
ยืนบนดาดฟ้าจะกี่ชั้นเนี่ยยังใส่เสื้อตากแดดเลย
มีฉากนั้นไหมเดี๋ยวรอดูนะครับทุกคนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูอ่ะแล้วจะว่าคะดื้อยังไงคะ
โอ้โห เอา
อันนี้ไม่เกี่ยวนะผู้กำกับคือนะไม่เกี่ยวเลย
ครับผมไม่เป็นไรครับได้
เออ อ่ะ
ได้ครับได้
แล้วว่าดื้ออยู่คนเดียว
ครับผมได้เดี๋ยวผมดื้อครับแต่ว่า
อ่ะ ให้ฝากนิดนึงว่าวันนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างแล้วก็ดูได้วันไหนที่ไหนบ้างคะ
ได้ครับ
อ่ะโอเคพี่สี่
พี่ซี
อ่าครับ
ตอนนี้
เพราะตอนนั้นอารมณ์เขาไม่พร้อมแล้วอารมณ์เขาไม่พร้อมแล้ว
ผมช็อตไปแล้ว ช็อตไปแล้ว
ครับก็แฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างเนาะก็เห็นความสนุกของเรื่องนี้ครับผม ช่วยหน่อยเดี๋ยว
ฮะมาได้ผมพูดเองมาโอเคครับทุกคนจะได้เห็นความแบบว่าน่ารักของพวกเรา4คนแล้วก็ความเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง4คนแล้วมีพี่เจเจอีกคนนึงเนาะแล้วก็เห็นทั้งแบบมันเป็นที่แบบว่า rom-com ก็จะเห็นว่า romantic comedy นะครับแล้วก็มีแฟนตาซีด้วยนะครับแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมีแบบว่าไหนใครว่ามันพวกมันไม่ถูกกันเนี่ยมันค่อนข้างจะตีกันค่อนข้างจะน่ารักมากๆเลย
แล้วก็ยิงพลังใส่กัน
ยิงพลังใส่กันแล้วตุ้มตุ้มตุ้มตั้มอะไรอะแต่ว่า
ติดตามชมได้ที่ไหน
ติดตามชมได้ที่ไหนนะครับทุกคน
เนี่ยคนแฟนๆที่เขารอข้างล่างเนี่ย
ได้ครับ
เขาเริ่มจะแบบว่าจะกลับบ้านละตอนนี้
อ้าว
อ่ะแบบ
ศิลปิน
คนในไลฟ์บอกว่าศิลปินอย่าไปตีกันค่ะ
ไม่ได้ตีเลยครับกำลังสอนน้องจาว่าอยู่
ผมก็กำลัง
โอเค
แฟนๆที่จะได้ดู EP
ดูแลน้องคีน
ได้ครับ
นี้
EP นี้ครับไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head นะครับ on air ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 นนะครับทางช่องจีน25 แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน True Vision Now นะครับผมใช่
ใช่ครับ
EP แรกจะฮอปแค่ไหนคะ
EP แรก
ฟินไหม
จะฮอปแค่ไหนเหรอครับ
EP แรกมีอะไรบ้างนะ
ฉันไม่รู้เพราะว่า
เพราะว่าเรารอดูพร้อมทุกคน
ดูพร้อมทุกคนนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อแต่พร้อมโดนแฟนๆแซวไหมคะ
รอดูพร้อมทุกคน
เอ้ยได้
มา
ผมรู้สึก
เสมอ
เยอะนะวันนี้พวกเธออาจจะแพ้ได้นะเพราะแฟนๆมาเยอะเลย
น่ารัก ผมว่าผมไม่มีใครรู้สึกแพ้เท่าตอนนี้แล้วนะผมรู้สึกตอนแพ้มากตอนนี้ พี่นิวไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ครับ
อ่ะแฟนๆก็พร้อมแซวได้เลย
ได้ครับผมแซวได้ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอานะครับ
ได้ครับ